ลี่ยู่ยี่
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับช่องพลอยลี่ยู่ยี่อีกตามเคยนะคะทุกคน วันนี้นะคะพลอยลี่ก็จะพาทุกคนนั้นไปดูหน้าสดของพลอยนะคะ หลังจากที่ว่าพลอยตื่นนอน แล้วก็ล้างหน้าอาบน้ำเสร็จแล้วพลอยก็ถ่ายรูปหน้าสดให้พลอยดูนะคะ ว่าหน้าสดของพลอยนั้นเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ว่าพลอยนั้นได้ใช้ BB Baby cream มาแล้วนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ ใช้ BB Baby cream แล้วเห็นผลยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพลอยด้วยนะคะทุกคนครีมตัวนี้นะคะ ช่วยในเรื่องสิวฝ้าจุดด่างดำนะคะทุกคน ใครที่ว่ามีปัญหาเรื่องสิวเรื่องฝ้าเรื่องจุดด่างดำบนใบหน้านะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ ว่าครีมตัวนี้ช่วยได้จริงๆค่ะทุกคน เพื่อนๆหลายคนก็ถามเข้ามากันเยอะมากเลย สั่งซื้อได้ที่ไหนอะไรยังไงนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจสั่งซื้อนะคะ ช่วงนี้พลอยก็มีโปรโมชั่นดีๆให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไม่ว่าคุณจะสั่งหนึ่งออเดอร์หนึ่งชุดหรือสองชุดหรือจะกี่ชุดก็แล้วแต่นะคะ คือทางเรามีบริการส่งฟรีให้กับทุกออเดอร์เลยนะคะ ทุกคนเป็นข่าวดีมากๆเลยใช่ไหมคะ
ค่ะเพื่อนๆไปดูหน้าสดของพลอยกัน และนี่ก็คือหน้าสดของพลอยนะคะ โอ้โห หน้าใสมากเลยค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ เดี๋ยวพลอยจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนี้นะคะ
ถ้าเกิดว่ายังไงก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับคลิปนี้ด้วยนะคะทุกคน แล้วพลอยจะทำคลิป มาลงให้ดูเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย